ครับ การทำรั้วสังกะสีนะครับ ก็คือ เบื้องต้นเราก็ หลังจากที่เราได้ทำทรงทำเสาเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำให้แน่นหนาขึ้นเราก็ใช้น็อตนะครับ ใช้น็อตแล้วก็ใช้สว่านมือครับแต่ถ้าเราใช้ตะปูนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยแข็งแรงมันก็จะหลุดง่ายอะไรง่ายครับ อย่างตรงนี้ครับเราก็ใช้น็อตตอก ใช้ น็อตใช้สว่านนะครับ เอาให้มันดูดีนะครับ เบื้องต้น มันก็ดูดีขึ้นมาเยอะแหละ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ เอาให้มันติดอีกหน่อย แล้วก็โอเคขึ้น แล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ ดูแข็งแรงขึ้นดูอะไรขึ้น แล้วก็วางแนว อยู่ตรงนี้นะครับให้มันโอเค